ผลการแข่งขัน แบดมินตันอินโดนีเซียมาสเตอร์ 2026 รอบรองชนะเลิศ ประเภทชายเดี่ยว อิคคิว พนิชพล ธีรรัตนกุล มือ 44 ของโลก ชนะโลเคนยิวมือ 10 ของโลกจากสิงคโปร์ 2-0 เกม 21-17 21-17 อาวิฟาฮานมือ 18 ของโลกจากอินโดนีเซีย ชนะชียูเหลินมือ 27 ของโลกจากไต้หวัน 2-0 เกม 21-11 21-12 ประเภทหญิงเดี่ยว พิงค์พิชมนโอภาสนิพัฒน์มือ 36 ของโลก ชนะคารูพาเทวันเลชนามือ 42 ของโลกจากมาเลเซีย 2-0 เกม 21-15 21-17 เฉินยู่เฟยมือ 4 ของโลกจากจีน ชนะโนโซมิโอกุฮาระมือ 27 ของโลกจากญี่ปุ่น 2-0 เกม 21-15 24-22 ประเภทคู่ผสม เฉินตังเจียกับโตอี้เหวยคู่มือ 4 ของโลกจากมาเลเซีย ชนะเจียงเจิ้นปังกับว่หยาซินคู่มือ 2 ของโลกจากจีน 2-0 เกม 21-17 21-12 ดาฟาเฮียดาตุเลาะกับเฟลิซาอัลเบอร์ตานาธาเนียนปาซาลีบูคู่มือ 9 ของโลกจากอินโดนีเซีย แพ้มาเตียนคริสเตนเซนกับเลสนาโบเอคู่มือ 10 ของโลกจากเดนมาร์ก 1-2 เกม 22-20 19-21 17-21 ประเภทหญิงคู่ ราเชลอารัญญาโรสกับเฟเบียสเทนินกัมคู่มือ 60 ของโลกจากอินโดนีเซีย แพ้อาริสาอิการาชิกับมิยูทาคาฮาชิคู่จากญี่ปุ่น 1-2 เกม 12-21 21-19 13-21 เพอร์ลี่ตันกับทีน่ามูราลิทารันคู่มือ 2 โลกจากมาเลเซีย ชนะแลนนี่เทียมายาซารีกับอภิยานีลาฮายูคู่จากอินโดนีเซีย 2-0 เกม 21-15 21-9 ประเภทชายคู่จากอินโดนีเซีย ซาบากายามันกูตามากับโมเลซาปาเลเวอิสฟาฮานีคู่มือ 7 ของโลก แพ้เลมอนอินดากับนิโคลัสวาคินคู่มือ 23 ของโลก 19-21 14-21 แดเนียลลุนการ์ดกับแมตต์เฟเดการ์ดคู่มือ 28 โลกจากเดนมาร์ก แพ้โกเซเฟยกับนูอิสซูดินคู่มือ 9 ของโลกจากมาเลเซีย 9-21 15-21